เอ็ม ห้าพัน นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ สีเดิมนะครับ สวยๆเดิมๆคูโบต้า เอ็ม ห้าพัน นะครับผม สวัสดีครับพี่น้องชาว Facebook และ YouTube นะครับผม วันนี้ ร้านแม่สำเนียงการเกษตรนะครับ มีสินค้าเข้าใหม่นะครับ เป็นคูโบต้า เอ็ม ห้าพัน นะครับ รถสวยเดิมๆนะครับผม เครื่องนิ่มๆ เกียร์นิ่มๆนะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์ด้านหน้าผานพวนนะครับผม สวยมากครับคันนี้ อุปกรณ์ด้านหน้าผานพวนนะครับ เครื่องเกียร์ดีมากนะครับ เครื่องเดิมนะครับผม เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับ โฟวินใช้งานปกตินะครับผม ระบบไฮดรอลิกนิ่มครับผม ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เล่มทะเบียนครบนะครับผม สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ทดสอบโฟวินครับ โฟวินใช้งานปกตินะครับผมนิ่มๆนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ สาม นะครับ ร้านแม่สำเนียงการเกษตร พิกัดอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ มาพร้อมกับอุปคูโบต้า เอ็ม ห้าพัน นะครับผม รถสีเดิมนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ เครื่องเกียร์ดีมากนะครับผม เครื่องแห้งๆนะครับ สวยๆเดิมๆนิ่มๆ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม แห้งๆเลยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ สาม นะครับผม ร้านแม่สำเนียงการเกษตรตั้งอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู สนใจมาทดสอบขับได้นะครับ ทดลองขับดูได้นะครับผม ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ สาม นะครับ สำหรับคูโบต้า เอ็ม ห้าพัน นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม สวยเดิมนะครับ นิ่มๆ ไม่หอนนะครับ